สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินพามากินข้าวหลังบ้าน ลมแฮงแฮง แต่ว่าลมดีดีพี่น้อง ดูดิ มื้อนี้จินมีหยังมา มีหมกปลาดุก หมกปลาดุก เห็นบ่น้อนี่ หมกปลาดุก มันลมมากเลย จินจะเอาใบตองออกแล้วนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีหมูทอด ไก่ทอด นี่ไง กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ เลยพี่น้อง จิน มันลมแฮงไหมพี่น้อง ใบตองมันพัด เดี๋ยวจินเปลี่ยนเอาใส่ชามเลยเนาะจ๊ะเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะ จินเอาใบตองออกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าลมมันพัด <laughs> มากินกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปกิน จินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ลมแฮงนิดนึง ขอโทษขออภัยเด้อ จินว่าลมมันดีไหม จินก็เลยอยากออกมา มีหมูทอดด้วยพี่น้อง หมูทอด ไก่ทอด ถ้ามันมีเสียงดังหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อ ลมแฮงอีหลีพี่น้องเบิ่ง มากินกันเลยจ้า หมกปลาดุก จินหมกเองเนาะจ้ะ เฮ็ดใหม่ๆ เลย นี่จ้า หมกปลาดุก ใส่ผักชีลาว ใส่ผักชีลาว ใส่อิหยังก็ กะหล่ำ ต้นหอม ผักชี หมูทอด กินอยู่หลังบ้านพี่น้อง ข้างหลังเป็นต้นผักแป้นด้วยจ้ะนะ จินปลูกผักแป้นใส่ล้อกระถางล้อรถไว้ นู้นเขียวๆ นะ มาจ้ะมา แซ่บๆ นำกันเลยมื้อนี้ ปลาดุก หมกปลาดุกเฮ็ดเองเลยมื้อนี้ แต่ว่าวิธีหมกจินบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ <laughs> แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ จินไปซื้อใบตองมา นี่ปลาดุกเนี่ยพี่น้อง นี่ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก กินกับผักชี นี่ไงผักชี สุดยอดเลย หอม หอมผักชีลาว แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะจ้ะ จินตำ ตำ ตำ โอ้ย สุดยอดจริงๆ แซ่บๆ เลย ลมมันแฮง บางทีมันก็มาแบบ มันมาเป็นเทื่อๆ พี่น้อง เนี่ยปลา กินกับกะหล่ำ แซ่บ หมูทอด หมูทอดอร่อย อร่อยแล้วพี่น้อง ปลาดุกก้างมัน มาดูจ้า แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้ ข้าวเหนียว หมกปลาดุก ผักชีหอมๆ เลย ตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เนาะจ้ะเนาะ หอมแดง พริก จินเอาข้าวเหนียวลงข้างล่างก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สิได้เห็น <laughs> ต้นผัก ผักแป้นจินเนี่ย น่าจะปลาดุก แล้วก็ใส่ บางคนเพิ่นก็เอาแป้งข้าวเหนียวซะ แต่ว่าจินเอาข้าวที่จินนึ่ง จินเอาข้าวสารมาตำ ตำเลย ให้เป็นแป้งข้าวเหนียว ปลาดุกมันๆ เลย ก้าง มันดี หมกแล้วมันก็แซ่บ สุดยอด ใส่ผักชี ใส่ผักชีลาวหลายๆ ผักอีตู่ ต้นหอม ลมมันแฮงทุกมื้อแหละจ้ะเนี่ย หลังบ้านเนี่ย หลังครัวเนี่ย ทะลุออกไปนี่ก็เป็นบ่อปลา แต่ว่าตอนนี้เป็นกำแพง บ่อปลาอยู่ข้างหลัง ที่จินเคยถ่ายให้เบิ่งอะพี่น้อง นั่นแหละ มันเป็นบ่อปลานิล มันติดกัน อย่างนี้เลยค่ะ หมูทอด หมูทอด มาแล้วจ้า มากินข้าวนำกันกับข้าว มีหลายอย่างอยู่มื้อนี้ <laughs> สองอย่าง หมกปลาดุก นี่จ้าปลาดุก แซ่บๆ เลยพี่น้อง หมกปลานิล หมกปลา หมกปลาข่อก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้จินซื้อมาแล้ว หมูทอด ลมมา มันมาเป็นบางเทื่อ บางเทื่อก็แฮงลมอะ เริ่มมาอีกแล้ว จินเลยบ่ค่อยได้มาถ่ายหลังบ้าน เพราะว่ามันลมแฮง โดนๆ มาถ่ายเทื่อหนึ่งเนาะ มันเย็นอยู่พี่น้อง เย็นดี แมงวัน แมงวันมันหอม ไม่หอมมันเหม็น โอ้ย ลมมาแล้วพี่น้อง อิ่มพอดีเลย สำหรับคลิปกินหมกปลาดุก โอ้ เฮ็ดเองเลยพี่น้อง โอ้ย ลมมาแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จิน ช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ